ตอนที่แก้มยุ้ยแพ้ ทั้งผื่นขึ้นปากบวมตาบวม หายใจไม่ออกเกลนี่ตกใจแทบแย่ มือไม้สั่นไปหมด ไม่รู้จะทำยังไงเลยค่ะ แต่พอพ่อเขารู้เนี่ย พ่อเขาก็รีบมาหาเกลกับแก้มยุ้ยเลยนะคะ เกลนี่โชคดีมากเลยค่ะที่มีสามีที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับหนึ่ง
สวัสดีครับผมทานข้าวกับภรรยาอยู่ยังไงเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะครับ ดิวผมขอโทษจริงๆผมมีเรื่องด่วนต้องรีบไป
คุณดิวคะ คุณดิวคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะมีอะไรให้เกลช่วยไหม
ไม่มีอะไรค่ะ ดิวแค่ เผลอคิดอะไรนิดหน่อยค่ะ